สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหัวข้อของการบูชาพระศิวลีครับ ที่เขาบอกว่าบูชาให้ถูกแล้วจะร่ำรวย แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะ ก่อนจะเริ่มคลิปเหมือนเดิมครับ เหมือนที่ผมพูดทุกครั้งเลยช่วยกันกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้เราด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใน YouTube และ Facebook ก็ช่างนะ กด See First ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการชมคลิปดีๆของเรานะครับ ก็พอพูดถึงพระศิวลีนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพระศิวลีเนี่ยเป็นศิษย์เองของพระพุทธเจ้านั่นเอง วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการบูชาพระศิวลีแบบที่ถูกต้องที่เขาบอกว่าบูชาแล้วเนี่ยเป็นสิริมงคลร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเงินมาแบบไม่ขาดสายนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับสำหรับการบูชาพระศิวลีเนี่ย มีสิ่งที่ต้องเตรียมนะดังนี้ครับหนึ่งคือดอกไม้ขาว จะเป็น ดอกบัว 5 ดอก 3 ดอกหรือ 7 ดอกก็ได้นะครับ ผลไม้สดน้ำผึ้งเทียนบูชา1 เล่มนะธูป3 ดอก แล้วก็น้ำสะอาดสักแก้วหนึ่งครับเขาบอกว่าเวลาถวายของบูชาเนี่ยหากเป็นผลไม้สดเนี่ยควรจะถวายในวันพฤหัสบดี และน้ำผึ้งก็ด้วยนะ ก็คือวันน้ำผึ้งกับผลไม้สดวันพฤหัสเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นอาหารทะเลเนี่ยวันเสาร์เนี่ยก็จะดีนะครับผมดังนั้นคือต้องลองดูดีๆนะว่าวันไหน คุณสะดวกไหว้วันไหนต้องเตรียมของให้ตรงกับวันนั้นๆนะครับ สำหรับคาถา ในการขอโชค ขอลาภขอความเป็นสิริมงคล ขอให้ชีวิตเราดีเนี่ยกับพระศิวลีมีดังนี้ครับ สีวลีมหาเทโร เทวดาตานะระปุชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเทโร ยักขาเทวา พิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิอหังมันทามิสัพพทา สีวลีเทระคุณังเอตัง โสตทุลาผัง พระวันตุ แค่นี้เองครับผมก็จะเป็นการแบบบูชาพระศิวลีนะครับ เป็นเรื่องที่เหมือนแบบอาจจะเหมาะกับคนช่วงนี้นะที่ทำเรื่องของอาจจะพบปัญหาเรื่องของการค้าขายในยุคสมัยที่มีปัญหานะ ไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาลองไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเค อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ